ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โดยเพิ่มบทบัญญัติอื่นที่ไม่ใช่บทความผิดอากีบทหนึ่งเป็นการแก้ไขเล็กน้อยคำพิพากษาฎีกาที่ 2423 2563 ศาลอุทธรณ์ภาค 8 แก้ไขคำพิพากษาศาลชั้นต้น โดยใช้บทบัญญัติประมวลกฎหมายอาญามาตรา 316 ซึ่งมิใช่เป็นบทความผิดอีกบทหนึ่งต่างหากกำหนดโทษจำเลยน้อยลงแต่ยังคงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 313 2 3 วรรคแรกเดิมตามที่ศาลชั้นต้นยกขึ้นปรับบทเป็นเพียงการแก้ไขเล็กน้อยแม้จะยังคงลงโทษจำคุกจำเลยเกิน 5 ปี ก็ต้องห้ามมิให้โจทก์ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 218 วรรค 2 โจทก์ฟ้องความผิดอาญาแผ่นดินศาลพิพากษาปรับบทเป็นความผิดต่อส่วนตัวตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 192 เมื่อยังไม่มีคำพิพากษาของศาลที่สูงกว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงต้องฟังว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัวเมื่อมีการถอนคำร้องทุกข์สิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับคำพิพากษาของศาลล่างเป็นอันระงับไปในตัวอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้คำพิพากษาฎีกาที่ 2972 2563 โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 91 ให้จำเลยคืนหรือใช้เงินที่ยังไม่ได้คืนแก่ผู้เสียหายอันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยตามมาตรา 335 11 ศาลอุทธรณ์ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 ตามข้อเท็จจริงที่ได้ความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 192 วรรค 2 และวรรค 3 เมื่อยังไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ถือว่าคดีเป็นความผิดต่อส่วนตัวตามที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาการที่ผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์ต่อศาลชั้นต้นก่อนโจทยื่นฎีกาศาลชั้นต้นอนุญาตและจำหน่ายคดีสิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 39 2 คำพิพากษาศาลล่างเป็นอันระงับไปในตัวไม่มีผลบังคับกรณีไม่มีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยฎีกาและยกฎีกาของโจทก์ โจทก์ซื้อที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินก่อนมีการออกสปก.4-01 จำเลยแจ้งต่อเจ้าพนักงานสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าจำเลยเป็นผู้ครอบครองที่ดินเป็นเวลา 35 ปีแล้ว แม้จะฟังได้ว่าข้อความที่จำเลยแจ้งเป็นความเท็จโจทก์ก็ไม่ใช่ผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลยคำพิพากษาฎีกาที่ 3734 2563 ที่ดินพิพาทอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหากโจทก์ซื้อที่ดินพิพาทมาจากบุคคลอื่นก็เป็นการซื้อขายที่ดินของรัฐไม่อาจอ้างสิทธิใช้ยันต่อรัฐได้และหากประสงค์จะขอเข้ารับการจัดที่ดินต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือกเกษตรกรเข้าถือครองและทำประโยชน์ในที่ดินตามที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนดตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2518 มาตรา 19 7 และ 36 ทวีประกอบกับระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2535 ซึ่งไม่แน่นอนว่าโจทก์จะได้รับการพิจารณาว่าเป็นเกษตรกร ผู้มีสิทธิ์ได้รับการจัดที่ดิน รวมทั้งได้รับเอกสารสิทธิสปก4-01 หรือไม่เพราะเจตนารมณ์ของบทบัญญัติแห่งกฎหมายมุ่งหมายในการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร ผู้มีที่ดินของตนเอง หรือมีที่ดินเล็กน้อยไม่เพียงพอแก่การครองชีพเท่านั้นแม้จะมีข้อผ่อนผันให้ผู้มีที่ดินจำนวนมากสามารถกระจายสิทธิ์ให้แก่บุคคลอื่นได้ก็ตามอีกทั้งที่ดินพิพาทมีการโต้แย้งการครอบครองระหว่างโจทก์และจำเลย และยังไม่ได้มีการออกเอกสารสิทธิสปก4-01 ให้แก่ผู้ใด จึงเป็นกรณีที่จะต้องมีการพิสูจน์ต่อไปว่าผู้ใดอยู่ในฐานะที่จะได้รับเอกสารสิทธิสปก4-01 ที่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเมื่อที่ดินพิพาทยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐการที่จำเลยไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรว่าจำเลยเป็นผู้ครอบครองที่ดินพิพาทต่อเนื่องยาวนาน 35 ปี เพื่อประกอบการขอออกเอกสารสิทธิสปก4-01 ถึงหากจะเป็นความเท็จโจทก์ซึ่งยังไม่มีสิทธิ์ในที่ดินพิพาทย่อมไม่ได้รับความเสียหายใดๆจากการกระทำของจำเลยโจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา2 4 ไม่มีอำนาจฟ้อง ไม่ลงลายมือชื่อผู้อุทธรณ์แก้ได้คำพิพากษาฎีกาที่ 1961 ถึง 1962 2564 จำเลยทั้งสองไม่ได้ลงชื่อผู้อุทธรณ์เป็นฟ้องอุทธรณ์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 7 ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ชอบที่จะต้องมีคำสั่งให้ศาลชั้นต้นสั่งให้จำเลยทั้งสองผู้ยื่นฟ้องอุทธรณ์แก้ไขให้ถูกต้องเสียก่อนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 161 การที่ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ด่วนพิจารณาไม่รับวินิจฉัยและยกอุทธรณ์ของจำเลยทั้งสองโดยไม่ได้ให้จำเลยทั้งสองแก้ไขข้อบกพร่องเป็นการไม่ชอบคำพิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่เป็นมาตรการทำนองเดียวกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยต้องห้ามฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา219ทวิคำสั่งคำร้องที่ท839 2561 คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ที่ให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยมิใช่เป็นการกำหนดโทษในทางอาญาแก่จำเลยแต่เป็นมาตรการทำนองเดียวกันกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยฎีกาของจำเลยคัดค้านดุลพินิจของศาลอุทธรณ์ที่ให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยแต่เพียงอย่างเดียวจึงเป็นฎีกาที่ต้องห้ามตามปวิอาญามาตรา219ทวีวรรค1บรรยายฟ้องเรื่องเพิ่มโทษแล้วบทกฎหมายที่ขอให้ลงโทษระบุบทมาตราเพิ่มโทษแล้วแต่ไม่ได้ขอให้ศาลเพิ่มโทษจำเลยให้การรับสารภาพและรับว่าเป็นบุคคลเดียวกับที่เพิ่มโทษได้คำพิพากษาฎีกาที่ 2881 2564 คำฟ้องของโจทก์กล่าวบรรยายว่าจำเลยต้องคำพิพากษาให้จำคุกมาแล้วและจำเลยมากระทำความผิดในคดีนี้อีกภายในเวลา 5 ปีนับแต่วันพ้นโทษอันจะเป็นเหตุให้ถูกเพิ่มโทษและอ้างบทบัญญัติเรื่องเพิ่มโทษมาในคำขอท้ายฟ้องด้วยแม้ในคำขอท้ายฟ้องจะมิได้ระบุขอให้เพิ่มโทษจำเลยไว้อีกก็ตามก็ถือได้ว่าโจทก์ได้ขอให้เพิ่มโทษจำเลยแล้วเมื่อจำเลยให้การรับสารภาพกับรับว่าเคยต้องโทษและพ้นโทษมาแล้วตามฟ้องแสดงว่าจำเลยรับข้อเท็จจริงที่โจทก์อ้างมาในคำขอให้เพิ่มโทษโดยดังนี้อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะ เพิ่มโทษจำเลย1ใน3ของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับความผิดในคดีนี้ได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 92 หาใช่เป็นการพิพากษาเกินคำขอไม่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 354 ประกอบมาตรา 352 จำคุก 4 ปีศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษตามมาตรา 352 ไม่ลงโทษ 354 จำคุก 1 ปี 6 เดือนเป็นการแก้ไขเล็กน้อยคำพิพากษาฎีกาที่ 4464 2563 พมาตรา 354 เป็นบทบัญญัติถึงเหตุที่จะทำให้ผู้กระทำความผิดตามพมาตรา 352 ต้องรับโทษหนักขึ้นหาใช่เป็นความผิดอีกบทหนึ่งต่างหากเมื่อคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดตามพมาตรา 354 เดิม ประกอบมาตรา 352 วรรค 1เดิม จำคุก 4 ปีการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้นเป็นไม่ลงโทษตามพมาตรา 354 แต่ยังพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา 352 แม้จะแก้ไขโทษด้วย โดยเมื่อลดโทษแล้วคงจำคุก 1 ปี 6 เดือนก็เป็นเพียงการแก้ไขให้เป็นไปตามระวางโทษที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าจำคุกไม่เกิน 3 ปี จึงเป็นการแก้ไขเล็กน้อย จึงเป็นคดีต้องห้ามมิให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงตามปวีอามาตรา 218 วรรค 1 ฎีกาของจำเลยที่ 1 ยกข้อเท็จจริงขึ้นกล่าว อ้างว่าจำเลยที่ 1 ไม่ได้กระทำความผิดตามที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษากับขอให้ลงโทษสถานเบา และรอการลงโทษนั้นล้วนเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง และฎีกาในข้อที่ 2 ที่ว่าคดีโจทก์ขาดอายุความนั้นในการวินิจฉัยปัญหาดังกล่าวศาลฎีกาต้องย้อนไปวินิจฉัยข้อเท็จจริงว่าโจทก์ทั้ง 82 รู้เรื่องความผิด และรู้ตัวผู้กระทำความผิด และร้องทุกข์ภายใน 3 เดือนนับแต่วันที่รู้เรื่องความผิด และรู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือไม่อันเป็นฎีกาที่มีลักษณะโต้แย้งดุลพินิจการรับฟังพยานหลักฐานที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 ฟังมา เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมาย จึงเป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง การพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่ใช่โทษทางอาญา แต่มีลักษณะเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยต้องห้ามมิให้ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 219 ทวิคำพิพากษาฎีกาที่ 5331 2563 ปการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 แม้มิใช่โทษที่ใช้สำหรับลงโทษผู้กระทำความผิดตามปมาตรา 18 หรือวิธีการเพื่อความปลอดภัยตามมาตรา 29 ก็ตามแต่ก็มีบทบังคับเช่นเดียวกับวิธีการเพื่อความปลอดภัยด้วยเจตนาคุ้มครองประชาชนหรือสังคมเพื่อป้องกันมิให้ผู้ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ไปขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ในกรณีที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นอีกตามความมุ่งหมายและเจตนารมณ์ของกฎหมายเพื่อคุ้มครองประชาชนทั่วไปมิให้ได้รับอันตรายที่อาจเกิดจากการกระทำของผู้กระทำความผิดการพักใช้ใบอนุญาตขับขี่จึงเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยที่มีความสำคัญเพื่อป้องปรามมิให้ผู้ขับขี่กลับไปกระทำความผิดในช่วงระยะเวลาที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตมูลหนี้เดิมเป็นหนี้กู้ยืมเงินที่มีการคิดดอกเบี้ยเกินอัตราจำเลยออกเช็คชำระหนี้เงินดังกล่าวเมื่อเช็คไม่สามารถขึ้นเงินได้ผู้เสียหายไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยคำพิพากษาฎีกาที่ 2181 2564 ยอดเงินกู้ตามสัญญากู้ยืมเงินมีที่มาจากการนำหนี้เก่ารวมกับดอกเบี้ยในอัตรา10%ต่อเดือนเมื่อยอดเงินตามสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวมีดอกเบี้ยที่โจทก์ร่วมเรียกในอัตรา10%ต่อเดือน ซึ่งเป็นดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด รวมอยู่ด้วยอันเป็นความผิดตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2560 มาตรา 4 1 การที่โจทก์ร่วมรับเช็คพิพาททั้ง 5 ฉบับจากจำเลย เพื่อชำระหนี้เงินกู้ยืมดังกล่าว โดยมีดอกเบี้ยที่โจทก์ร่วมเรียกเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดรวมอยู่ด้วย แม้ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คดังกล่าว ก็จะถือว่าโจทก์ร่วมเป็นผู้เสียหายตามปวีอามาตรา 2 4 ไม่ได้แม้โจทก์ร่วมจะร้องทุกข์ต่อจำเลยตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คพุทธศักราช 2534 มาตรา 4 ก็ตามถือไม่ได้ว่ามีการร้องทุกข์และสอบสวนโดยชอบตามกฎหมายแล้ว พนักงานอัยการโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องตามปวีอามาตรา 120 และ 121 ประกอบพรบจัดตั้งศาลแขวง และวิธีพิจารณาความอาญาในศาลแขวง พุทธศักราช 2499 มาตรา 4 ความผิดฐานฟ้องเท็จโจทก์ไม่ได้บรรยายฟ้องว่าข้อความที่เป็นเท็จ ความจริงเป็นอย่างไร และผู้กระทำทราบว่าข้อความที่นำไปฟ้องนั้นเป็นเท็จ ด้วยเป็นฟ้องไม่ชอบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 5 ยกฟ้องแต่เป็นการยกฟ้องที่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยถึงการกระทำความผิดของจำเลยฟ้องใหม่ได้ไม่ต้องห้ามมาตรา 39 4 คำพิพากษาฎีกาที่ 2555 2564 คดีก่อนศาลอุทธรณ์ภาค 1 วินิจฉัยว่าความผิดฐานฟ้องเท็จโจทก์ต้องบรรยายฟ้องถึงข้อความตามที่อ้างว่าเป็นเท็จโดยมีความจริงว่าอย่างไร และผู้กระทำทราบว่าความที่นำไปฟ้องนั้นเป็นเท็จด้วยแต่โจทก์ทั้งสองไม่ได้บรรยายฟ้องยืนยันข้อเท็จจริงที่เป็นความจริงด้วยว่าความจริงจำเลยทั้งสองทราบเป็นอย่างดีมาก่อนว่าความที่นำไปฟ้องนั้นเป็นเท็จถือว่าฟ้องโจทก์ทั้งสองไม่ได้บรรยายถึงการกระทำทั้งหลายของจำเลยทั้งสองที่อ้างว่าจำเลยทั้งสองฟ้องเท็จพอสมควรเท่าที่จะให้จำเลยทั้งสองเข้าใจข้อหาได้ดี จึงเป็นฟ้องที่ไม่สมบูรณ์และไม่ชอบด้วยปวีอามาตรา 158 5 คดีเมื่อมีมูลความผิดตามพมาตรา 175 แล้ว พิพากษายกฟ้องในความผิดตามพมาตรา 175 นั้นคดีก่อนศาลอุทธรณ์ภาค 1 พิพากษายกฟ้องเพราะโจทก์ทั้งสองบรรยายฟ้องไม่ชอบด้วยปวีอามาตรา 158 5 โดยยังมิได้วินิจฉัยถึงการกระทำของจำเลยทั้งสองตามข้อกล่าวหาของโจทก์ทั้งสอง จึงถือไม่ได้ว่าเป็นคำพิพากษาที่ได้วินิจฉัยในความผิด ซึ่งได้ฟ้องอันจะเป็นเหตุให้สิทธิของโจทก์ทั้งสองที่จะนำคดีมาฟ้องใหม่ระงับสิ้นไปตามปวีอามาตรา 39 4 ฟ้องโจทก์ทั้งสองคดีนี้จึงไม่เป็นฟ้องซ้ำกับคดีก่อน ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ